Isn't kind to men who play God.
เรื่องแรกกันดีกว่าครับ โอ้หนังเรื่องนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่ก็รอดูเพราะว่าดูมาได้ในเด็กแล้ว ปฏิบัติการสายลับ 007 ตอนที่ 25 ซึ่งเป็นตอนจบของ Daniel Craig นั่นคือ No Time to Die เราต้องยอมรับว่าเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยที่ผมไปเช็คมาทีมงานเขายืนยันเลยว่า ทุนสร้างหนังเนี่ยอยู่ที่ 250 ล้านเหรียญหรือว่า 7,800 ล้านบาท ทำไมถึงแพงขนาดนั้น มันเยอะนะครับ เพราะโดยปกติแล้วหนังเจมส์บอนด์เนี่ยจะมีการถ่ายทำในหลายทวีปหลายประเทศ แค่ยกกองทีนึงก็หลายล้านเหรียญแล้วนะครับ บวกกับอุปกรณ์ที่ใช้อาวุธที่ใช้ โดยเฉพาะอย่างรถเข้าฉาก เอาง่ายๆ ผมยกตัวอย่างความทันสมัยของรถอย่างเช่น Aston Martin ต่อให้มันมีการให้รถอย่างเป็นทางการมาใช้ แต่ทราบไหมครับ เวลาเขาทำ fitting รถที่นำมาถ่ายในหนัง มันก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเราจะเห็นเป็น Aston Martin แต่จริงๆเนี่ยอาวุธหรือว่าต้องติดจรวดท้าย มีอุปกรณ์พิเศษเสริมขึ้นมาลองหลับและจินตนาการดู มันต้องทำ fitting ของตัวเครื่องจักรรถยนต์และตัวรถยนต์จำลองขึ้นมาในลักษณะเดียวกันนะครับ อันนั้นก็หลายตังค์ละฉากระเบิดบ้าง ฉากถ่ายทำฉากไล่ล่า ต้องบอกเลยว่าแพงมากครับ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จากทุน 250 ล้านเหรียญหรือ 7,800 ล้านบาทนั้น ห้ามพลาดทุกประการ
My God. Zilla.